ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ MC Evil นะครับ เออแล้วก็
ครับ
นี่ชื่ออะไรครับ
โยต้าครับ
ส่วนสามคนนู
ฉายาล็อก้
นสามคนนู้นเขาเป็น
ฉายาโยต้าหมาตายคอยตะลึง
<laughs> ส่วนสามคนนู้นเขาเป็นแอดแอดเขาเป็นแอดมินนะ
ตะลึงเลย
สามคนนู้นเขาเป็นแอดมินนะครับ
ใช่ครับสามคนนั้นนะและคนที่บินล่อนๆในดื้อใครเนี่ย แอดมินเหมือนกัน
เออเซิร์ฟนี้ก็เป็นเปิดเปิดใหม่หรือเปล่าวะ
ใหม่ครับเปิดใหม่
เปิดใหม่ครับ
อ๋อเปิดใหม่โอเค
เพิ่งจะประมาณสักสองสามวันนะครับ
เพิ่ง
อ๋อ
เพิ่งทำสดสด
โอเคครับเซิร์ฟนี้ก็อืมอย่า
ร้อนร้อน
อันด้วยโอ้มันมาขออยู่บ้านกับแอดมินว่ะ
แนะนำจาก spawn เลยดีกว่า นี่ spawn แล้วก็ มีที่แจกของอยู่ตรงนี้นะครับ ที่แจกของมันจะอยู่ตรง โอ้ย
ที่ที่แจกของผมทำอย่างเดียวคิคิ
แจกนะ ที่แจกของมันรวม เนี่ยมีอาวุธเหล็กนะ แล้วก็มี เอ เอฟ พี ที่ enchant ของ
ใช่แต่ตอนนี้จะ
โอ้โห
ตาม
เขามาชุลมุนอะไรกันตรงนี้ พาพาไปดู warp ก่อนดีกว่า
มาเร็ว
เอ๊ะนี่ก็คือ warp รวมนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับก็มี
ไปแอดมินไป
ก็มี snow นะครับ แล้วก็มี เอ่อ ตัดไม้ sand แล้วก็ shop ไปให้เขาดู shop หน่อย
แล้วก็ช็อป เออแล้ว
นี่นะครับคือโพสิบคูณสิบก็ราคา สามพัน นะครับ ส่วน lapis ห้าพัน สามสิบคูณสามสิบครับ
แป๊บเกมบัก
ห้าสิบทูก็เก้าสิบนะครับ
เฮ้ยอ๋อง
เอ้ยไม่ใช่ ห้าสิบคูณห้าสิบก็เก้าสิบทูครับ
อะ อะไร
มันมันถูกไปไหมวะ
ไม่ถูกหรอก
ส่วน ส่วนตรง
ตีมอนเตอร์ตัวละบาท
ตรง เอ
ตัว่ละบาทที่ไหนล่ะพี่ปรับแล้วตัวละร้อย
อตรงนี้ ส่วนตรงส่วนตรงนี้
กรรม เออ
รอ
เป็น
ช่างมัน
เล่น
ส่วนตรงนี้เป็น เอ่อ
ต้องลอง
โพร้อย
ไทยไทยไทย
ร้อยคูณร้อยนะครับ
อืม สองบาท
ไทย
เงียบก่อนอะไร
อ่ะร้อยห้าสิบทู
ไทยแบนดีเจแซม
อ่าฮะ แล้วก็ของก็ราคา
ไม่อ่ะ
มันมันมันโปรโมทเซิร์ฟในเซิร์ฟเราเว้ย
ถือก็ใช้ได้นะครับ
มึงก็แบนไปเลยมึงแบนได้อ่ะ
อืม โอเค
เป็นยังไงวะ
แบนเลยครับ
ครับ
สนุกสนานไม่มีเครียดนะครับ
แบน
เออ แล้วก็ กิจกรรมจัดวันไหนอ่ะ
ดีเจแซ
จะได้บอกเขาด้วย
ม
เออจริงด้วยจะกลับ
ไม่รู้ครับ แอดมินขี้เกียจสร้าง
อ๋อ ขี้เกียจ โอเค
ไม่ขี้
พักเขา
โอเคไม่เป็นไร
เกียจเหรอก็
พักอยู่ พักอยู่
เพิ่งเปิดเดี๋ยวก็ค่อยจัดนะครับ
อ๋อ โอเคครับ โอ้ มีชั้นสองด้วย แล้วขึ้นไปชั้นสองไงล่ะเนี่ย
นี่ครับนี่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 เออ
อ๋อนี่นี่นี่
ขึ้นแบบล็อก
ทางขึ้น
นี่ไง
แหละขึ้นทางนั้นแหละ
แอดมินยังงงเลย
อือฮึ ก็มี
กูแบนแล้วนะ
เออแบนไปเลย
เออ
แต่อย่าแบนผิดคน
โอเคของก็มีขาย
ใช่ใช่อย่า
ทุก ทุกชิ้นนะครับ ของทุกชิ้น
ไม่จะยุ่ง
บางชิ้นก็ไม่มีขายอ่ะ
แพงไปนิดนึง
เออมีขาย
แพงไปนิดนึง
มีขายไข่ด้วย
เฮ้ย
ไม่มีขายขวดอีกพี
ฮะ
ได้เงินตอนนี้ เฮ้ย นะ
อืมฮะ
นะ ดูนี่ ซื้อมาแล้ว
เหรอ อย่ามาปาในนี้
เฮ้ยออกมันสู้ไปไหมขวดอีกทีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกให้มันซื้อไปเลย ขวดละบาท
ยาอ่อนหกสิบสี่อัน
ก็สิบสี่บาท
อะไรวะตั้งเองแล้วกัน
เฮ้ยอดเลยยังไม่ทันซื้อเลย
อ่า อ่า
อืมก็ของก็มี ตอนนี้นะครับโอเคก็โอ้ย ยักพี่หล่นเต็มเลยเก็บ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 
ไป ไป ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อดี ยังมีอะไรอีกไหม ที่ยังไม่ได้โปร
สปาวเลยสปาว
ที่ยังไม่ได้โปรโมทยังมีอะไรอีกไหม
ทะเลทรายเอ๊ะ กรงสปาว
อ่าตัวสปาก็
ตอบ
อยู่ไหนวะ
มีหุ่นยนต์
นะนะพาพาทัวร์ในในแต่ละอันดิ ในวาร์ปแต่ละอันอะ
อ้าว อ๋อพาทัวร์ในวาร์ปโอเคโอเคโอเค
อ่ะ มานี่ก่อนดิวาร์ปเนี้ยมามานี่มาตรงสปาวเห็นเนี้ย
นี่ก็คือที่ตัดไม้ เอานะ
อ๋อใช่ครับวาร์ปไปตีไปตีไปตีผีเอาตังค์นะครับ
อยู่ชอบบอ
โอ้
เอ๊ะตุ๊ดตุ๊ดขึ้นบันไดนี่มา
ฮะไม่รู้ยังไม่อยู่
แล้วจะรู้เรื่องเลย
โอ้
เย้หวัดดี creeper
โอ้โห
creeper ไม่ระเบิดครับ ไม่ระเบิด ระเบิดไม่ได้
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
พอเซิร์ฟเซิร์ฟมันกัน creeper ระเบิดใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อ่านั่น
ใครเอาไฟตู้ออกวะ
อุ้ย แอดมินเอาของหนึ่งพันตีทีเนื้อเน่าเต็มตัวเลย
มีมีมีร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อ
ไม่มีพัน มีแต่ร้อยยี่สิบเจ็ด
เฮ้ยแล้วนี่ประตูอะไรอะครับ
สูงสุด ไม่รู้ ใครสร้างไว้ไม่รู้
อ๋อ อ๋อประตูประตูหลบภัยโอเค รู้เรื่อง
อ้าว
อ๋อใครปิด
เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ประตูเมื่อกี้ นะอยู่ไหน
อยู่วาร์ปตีมอนแล้วก็กำลังจะกลับ แวบ อ่า เอ้ย
อยู่วับไหนอ่ะ
ไปวาร์ป ไปวาร์ปรวมเนี่ย
น่าจะมีแค่นี้ เอ้ย แล้วก็จุดชมวิว
นี่ไง
จุดชมวิว
ก็ไป วาร์ป snow ก็ นี่นะครับ ก็ อือฮึ snow ก็โอเค
ทำไมเหมือนที่ตัดไม้เลยวะ
แล้วก็ wood นี้ก็จะเป็น จะพอเข้ามาแล้วก็จะมีต้นไม้ปลูกไว้นะครับเพื่อให้คนตัด
ใช่
แล้วก็สามารถออกไปข้างนอกได้แต่รั้วไม่สามารถขุดได้นะครับ
มันเหมือนที่ตัดไม้เลย
ใครตัดเอาไปแบนหรือเปล่านะ
ส่วนต่อไปก็เป็นวาร์ปทราย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับวาร์ปทรายก็โอ้โหทรายทั้งแดนเลยครับ
ใช่ ไม่มีดินเลย
ไม่มีดินเลยสัก
นี่ไงอยากเห็นดินเปล่า เนี่ย
โอ้ยเด้มีดินด้วย
ไม่เห็นมีแต่ทรายเลย เนี่ย
โอเค
เฮ้ย
แล้วก็
มันสิบคูณสิบครับ
อันหนึ่งนะ
ฐาน
อะไรสิบคนสิบเหรอ
ชอบ รู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วนะ
โอ้ยแหลกครับ โอ้
น่าจะหมดละ
จุดชมวิวมาที่สปาจุดชมวิว
โอเคครับ ผมมาแล้วครับ
ตุ่ม
ดึงดึงผมไปที่จุดชมวิวหน่อยเพื่อจะได้จบ
แสดงว่านี่ไม่ไม่ใช่เราประทำโทรศัพท์แล้วก็ใส่เพลินไง
อ่า ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ สระสระว่ายน้ำนะครับ นี่สระว่ายน้ำ
ดูมันยั่วกูเว้ยใครให้มันยั่วกูวะ
เอ่อ แอดมินครับ ดึงผมไปที่จุดชมวิวตรงที่ตรงนู้นนะตรงเรือ
แป๊บ แป๊บครับใจเย็น
จะได้จบ
ไปหาแอดลองเลย
โอเค
โอ้แหลกแหลก
เอา เอาโยต้าเข้ามาด้วยครับ เออ โอเค
อ้าวฮัลโหล
เกิดอาการขอเฟ
โอเคครับแอด
จะจบแล้วเหรอ
ซกันแล้ว
แอด แอดมินไปยืนตรงป้ายเลยครับ จะได้จบ
ไปนะ
ป้ายนู้น แอดมิน หมายถึงแอดมิน
แอดเมนลองครับ ทีพี
อ่า
มาแล้วไปยืนตรงไป
โอเคนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่ครับ
โอ้
part หน้า
ครับ สวัสดีครับ
ได้ครับ